ครับท่านผู้ชมเราอยู่ที่ม้าห่อขนมโบราณ ซึ่งผมก็เพิ่งจะเห็นครั้งแรกแล้วก็จะกินครั้งแรกนะครับ ร้านเดียวในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ตอนนี้เราไปดูหน้าตานิดนึง
อ๋อ
ม้าห่อ
ไหนอันนี้
นี่ครับท่านผู้ชมเราอยู่กับอาจารย์ปอนนะครับแล้วก็คนขายนะครับวัยสิบเจ็ดสวยขาวน่ารัก
ใส่ใส่ถุงให้ผม
แวะมาครับที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งม้าห่อนะครับ ยี่สิบ บาทเดี๋ยวดูตัวหนังสือแท้ๆนิดนึงครับม้าห่อต้องเขียนแบบนี้นะฮะ ห่อ โอเคเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเลยได้ไหมครับเดี๋ยวเราต้องชิมหน้าร้านนิดนึงเปิดเลยครับเปิดเลย ลุงลุงเปิดเลยครับเปิดแม็กเลยครับ
ครับโอเคครับ
เดี๋ยวเราชิมให้ท่านผู้ชมดูเลยว่าม้าห่อเนี่ยมันเป็นยังไง อ่านี่อาจารย์ปองกำลังจะเปิด มันคืออะไรวะม้าห่อหลายๆคนคงงงผมผมงงเหมือนกันมันมีเหมือนเหมือนสับปะรดนะครับแล้วก็
อ่าเชิญครับอาจารย์ครับ
เออเราลองนิดนึงฮะอาจารย์ชิมก่อนฮะเดี๋ยวถ่ายถ่ายอาจารย์นิดนึงฮะ เอ่อทำหน้าทำตาด้วยฮะแบบอื้ออ้าอย่างเงี้ยอู้นะฮะเดี๋ยวผมชิมนิดนึง คือหน้าตาม้าห่อครับเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็มีสับปะรดเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ อืม อืม อืมมันมีกลิ่นสับปะรดนะครับแล้วก็
อะไร
มีเครื่องแดงๆเนี่ยเหมือน
เครื่องนี่คืออะไรอะครับ
ถั่ว เป็นลิขสิทธิ์นะฮะจดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับก็รสชาติแปลกดีนะครับแล้วก็อร่อยดีโอเคม้าห่อนะฮะก็รสชาติแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นในที่ตลาดบางน้ำผึ้งกันครับ เดี๋ยวลากับแม่ค้าสวยๆครับ ยิ้มหวาน